I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.
Hello everyone, welcome to English class. This is Teacher Am. Today our the lesson is about nouns. Nouns. สวัสดีนะคะ เด็กๆมาพบกับครูแอมอีกครั้งนะคะ ในรายวิชาภาษาอังกฤษ วันนี้นะคะในคลิปวิดีโอคุณครูก็ได้เตรียมเรื่องของคำนาม มาให้นักเรียนได้เรียนรู้นะคะ พร้อมกันหรือยังคะ Are you ready? ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ ไปติดตามกันเลยค่ะ ต่อไปเรามาดูกันนะคะว่าคำนามคืออะไร คำนามก็คือคำที่ใช้เรียกสิ่งต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ สิ่งของ สถานที่ หรือแม้กระทั่งกิจกรรมต่างๆ หรือเหตุการณ์ต่างๆนะคะ ตัวอย่างเช่น ชื่อคนนะคะ ชื่อสัตว์ ชื่อสถานที่ต่างๆ นั่นก็หมายถึงเป็นคำนามทั้งหมดนะคะ ยกตัวอย่างเช่น boy เด็กผู้ชาย dog สุนัข pen ปากกา school โรงเรียน tennis กีฬาเทนนิส หรือแม้กระทั่งกิจกรรมหรือเหตุการณ์ต่างๆ เช่น wedding งานแต่งงานนะคะเด็กๆ เรามาดูกันนะคะว่าคำนามแบ่งออกเป็นกี่ประเภท เราสามารถแบ่งประเภทของคำนามได้สองแบบค่ะ หนึ่ง แบ่งตามปริมาณนะคะ นั่นก็คือคำนามเอกพจน์และพหูพจน์ แบบที่สองเราจะแบ่งตามความนับได้หรือนับไม่ได้ หรือที่เราเรียกกันอีกอย่างหนึ่งว่าคำนามนับได้และคำนามนับไม่ได้นั่นเอง แต่ในคลิปนี้นะคะ คุณครูจะนำมาสอนแค่เรื่องของคำนามเอกพจน์และพหูพจน์ก่อน เพื่อให้นักเรียนเนี่ยได้ทำความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำนามเอกพจน์และคำนามพหูพจน์กันนะคะ คำนามเอกพจน์ในภาษาอังกฤษออกเสียงว่า singular noun singular noun ส่วนคำนามพหูพจน์ออกเสียงว่า plural noun plural noun ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำนามเอกพจน์กันก่อนนะคะเด็กๆ คำนามเอกพจน์นะคะก็คือคำนามที่แสดงถึงสิ่งที่มีจำนวนเพียงหนึ่งหน่วย ไม่ว่าจะเป็น คนสัตว์สิ่งของหรือสถานที่ก็มีเพียงจำนวนเพียงหนึ่งเท่านั้นนะคะ ต่อไปเรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับคำนามพหูพจน์กันบ้างนะคะคำนามพหูพจน์นะคะก็คือคนสัตว์สิ่งของและสถานที่ที่มีจำนวนตั้งแต่สองขึ้นไป นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำเหล่านี้นะคะ มักจะเติม s หรือ es นะคะหรือบางคำเนี่ยก็อาจจะเปลี่ยนรูปนะคะเด็กๆ ต่อไป มาดูตัวอย่างคำนามเอกพจน์และพหูพจน์กันนะคะว่ามันแตกต่างกันอย่างไรอ่านักเรียนมาดูนะคะถ้าเป็นคำนามเอกพจน์สังเกตว่าเราจะมี a นำหน้าเช่น a student นั่นก็คือ นักเรียนหนึ่งคน แต่ถ้าเมื่อไหร่คำนามนั้นเป็นพหูพจน์นักเรียนจะสังเกตได้ว่าคำนามนั้นจะเติม s นะคะ เช่น three students นักเรียนจำนวนสามคนนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ a pen ปากกาหนึ่งด้าม นั่นคือเป็นคำนามเอกพจน์จะสังเกตว่ามี a นำหน้าและคำนามนั้นจะไม่เติม s หรือ es นะคะ แต่ถ้าเป็นคำนามพหูพจน์เราต้องการทำให้ปากกานั้น เพิ่มจำนวนขึ้นเราอาจจะใส่จำนวนไปข้างหน้าคำนามเช่น two pens ปากกาสองด้ามนั่นเองนะคะ ตัวอย่างต่อไปนะคะ an apple นั่นก็คือแอปเปิลหนึ่งผล นักเรียนจะสังเกตว่าหน้าคำนาม apple เราจะใช้ an เนื่องจากว่า apple ขึ้นต้นด้วยสระนั่นก็คือตัว a นะคะ ส่วนคำนามพหูพจน์เราต้องการทำให้เป็นแอปเปิลจำนวนสองผลเราก็แค่เพิ่มจำนวนเข้าไปข้างหน้าคำนามแล้วเติม s หลังคำนามนั้นนะคะเช่น two apples แอปเปิลสองผลนั่นเองค่ะ มาถึงตัวอย่างสุดท้ายนะคะระหว่างคำนามเอกพจน์และพหูพจน์มาดูกันค่ะ นักเรียนเห็นไหมคะในรูปนั่นก็คือรถประจำทางถ้าเราต้องการบอกว่ารถประจำทางหนึ่งคันเราก็เพียงแค่เติม a ไปหน้าคำนามนั้นเช่น a bus a bus ก็จะแปลว่ารถประจำทางหนึ่งคัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราต้องการ ทำให้คำนามนั้นเป็นพหูพจน์ เราก็เพียงแค่เติมจำนวนลงไปหน้าคำนาม และนักเรียนจะสังเกตว่าคำว่า bus จะลงท้ายด้วย s เมื่อเราทำให้เป็นพหูพจน์ เราจะต้องเติมต่อท้ายคำนามนั้นด้วย es ออกเสียงว่า two buses two buses รถประจำทางสองคันค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆหลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของคำนามไปแล้ว คุณครูหวังว่านักเรียนทุกคนจะมีความรู้ความเข้าใจ และสามารถที่จะแยกประเภทของคำนามชนิดต่างๆได้ ภาระชิ้นงานของเรานะคะ คุณครูจะให้นักเรียนเข้าไปทำแบบทดสอบ โดยคุณครูจะส่งลิงก์ให้นักเรียนในไลน์กลุ่มห้องเรียนนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
I need somebody who can love me at my worst. No, I'm not perfect, but I hope you see my worth. 'Cause it's only you, nobody knew I put you first. And for you, girl, I swear I do the worst.